เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยแล้วกันนะผมสวัสดีนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้ เราจะเอา เจ้าแคทนะผมแคทไปช่วย รถเกี่ยวข้าวอ่ะที่มันตกคลองอ่ะนะผมจำได้ไหมตั้งแต่สมัยไหนก็ไม่รู้นะผมนะ อันนี้เป็นบุกี้ของโกเบนะทุกคนนะโกเบโก้ SK 200-10แล้วกันนะครับผมนี่ข้อมูลแน่นมากนะผม โอเคครับผมมาเดี๋ยวเรากูจะขึ้นรถไอ้นี้จะขึ้นรถ ลากนะผมเดี๋ยววันนี้เอารถลากคันนี้ไปเลยแล้วกันนะทุกคนนะก็ถ้าเสียงดังก็ต้องขออภัยนะผมอันนี้ช่วงเย็นๆนะออกงานไปเลย ออกไปเลยแล้วกันนะผมช่วงเย็นๆแล้วนะครับผมโอเคไปกันเลย แหวบจดจ้วกันเลยนะผมถ้าไม่ได้ยินต้องขออภัยนะเดี๋ยวเอาเสียงเพลงลงไปก่อนไม่ดังเกินนะ มันดังไปดังไปนะผมนะ โอเคผมไปเดี๋ยวเอาไปโคก็เทเลอร์เลยวันนี้เป็นแคทตัวใหม่แล้วกันนะทุกคนที่แบบว่าแต่ง ไปติดไฟมาแล้วก็ใส่กระจกนาซานะครับผมนี่โอ้ยสวยงามตามท้องเรื่องนะทุกคนนะอยากให้แต่งตรงไหนก็คอมเมนต์บอกได้เลยแล้วกันนะผม ระยะเรารถขึ้นเทรลเลอร์หน่อยแล้วกันนะผมเปิดประตู หน่อยละกันจะได้สว่างสว่างนะครับผม มันรถมันเอียงอย่างงี้มันจะขึ้นได้หรือเปล่าวะเนี่ยลูกพี่ มันเอียงเกินไปไหม เอียงเกินไปไหมลูกพี่ เนาะ เอียงเกินไปบอสนี่ ผมว่ารถมันเอียงเหรอทุกคน <laughs> ผมว่ารถมันเอียงแล้วเนี่ย ใช่ครับมันเอียงครับแต่ว่าประเด็นคือเราจะขึ้นได้หรือเปล่าเท่านั้นเองนะผมนะ ผมคิดว่าผมขึ้นได้แล้วแหละนะก็เซียนอยู่แล้วนะครับ <laughs> พูดไปอย่างนั้นแหละนะผม โอเคขึ้นไปขึ้นไป กลัวอะไรวะแล้วบอกว่าเซียนนะผมนะ เอ้ยเดี๋ยวโอ้ย เย้ย ลงใหม่ลงใหม่ลงใหม่ไม่ไหววะ บุกี้ไปดันครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่นะเมื่อกี้ไม่นับนะทุกคนนะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอ้ยตายเด้อ เอาใหม่นะผมเอาใหม่นะผมจะเดินขึ้นไปเลยแล้วกันนะผม เดินขึ้นไปเลย เนี่ยเดินขึ้นไปเลยอย่างเงี้ยนะผม เดินขึ้นไปเลยแล้วกันนะผม เดินแบบไม่ต้องค้ำหลังอ่ะ เฉียวเร็วชิบหายเลยว่ะโอ้ เร็วมากเลยครับผม โอเค แหว เป็นไงมีกระจกนาซาก็ จะสวยขึ้นมานิดนึงนะผม มันก็ดีกว่าเรียบๆอ่ะนะผม <laughs> เฮ้ยเยอะเบี้ยวแรงแงไอเอียง แรงแงเอียงแรงแงคืออะไรวะ เอียงแรงแงคืออะไรวะเนี่ย โอ้มันตั้งกันเมื่อกี้มันตั้งกันนะครับผมโอเค ไปเดี๋ยวปิดประตูหน่อยแล้วกัน ปิดนะโอเคนะผมไปเดี๋ยวเดินทางกันเลยครับผมก็อาจจะไกลนิดนึงนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับนู่นอ้อมโลกไปนู่นเลยครับผม ก็เดี๋ยวเดินทางกันไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับสวัสดีครับลูกพี่ครับสวัสดีครับขออนุญาตเดินทางนะครับผม โอ้ซิ่งๆกันเลยครับผมซิ่งๆกันจ้วกันเลยนะครับผมคือผมคิดว่าไม่น่าจะขึ้นยากหรอกเพราะว่ามันติดไม่ค่อยลึกนะครับผม ไม่ค่อยลึกสักเท่าไหร่นะครับโอ้ อ่อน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  เสียงอะไรวะอ่อนวะเนี่ย โอ้สิ่งยิบหายเลยทุกคน ไปทางนี้ก็ได้นะแต่ว่าผมไม่ไปครับ ว่ารถเรามันติดอยู่ทางนู้นนะครับสวัสดีลูกพี่ อ๋อขออนุญาตแซงแล้วก็ปาดหน้าแล้วครับขออนุญาตแซงแล้วครับปาดหน้าด้วย <laughs> แซงแล้วก็ปาดหน้า รีบมากก็ไม่ดีครับเดี๋ยวไปถึงมันจะเหลือแต่รถลากครับรถแมคโครหายนะครับผม แว้โอเค เนี่ยขออนุญาตเหยียบป่าข้าวนะครับอันนี้รอยผมเหยียบมาเนี่ยทุกคน รอยรถผมเหยียบมานะครับ รอยพวกรถไถรถอะไรนะผมนะ รถเก๋ง รถยนต์รถเบนซ์รถเก๋ง จักรยานมอเตอร์ไซค์อะไรวะ ลืมนะผมลืม นู่นครับผมสวัสดีครับมาถึงแล้วครับตัวช่วยมาแล้วครับสวัสดีครับ สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ เราขออนุญาตลงก่อนแล้วกันนะครับผม ขออนุญาตลงตรงนี้เลยแล้วกันนะผม นะ ลงข้างๆกันเลยแล้วกันนะผมนะขออนุญาตนะครับ สวัสดีครับ จึ๊บ ตัดเครื่องลงได้เลย นี่ครับผม ขออนุญาตเปิดประตูนะทุกคนนะ นี่ครับผม ขออนุญาตเปิดประตูแล้วกันนะครับโอเค เดี๋ยวเราขออนุญาตเปลี่ยนเพลงก่อน <laughs> ไปกันเลย เอ้ยรถเร็วอย่างวะ โอ้ผมปรับรถที่200นะผมลืมปรับคืน ช่างมันไม่ต้องปรับหรอกประมาณนี้แหละ เราสามารถบังคับช้าบังคับเร็วได้ตามใจมือเราชอบได้เลยนะผมนะ ตามใจมือเราได้เลยนะครับผม รถมันเร็วอยู่แล้วนะครับทุกคน เฮ้ยโอ้โห กระแทกดังปักเลย แฟนนู่นครับรถติดอยู่ตู้นะครับในนู่นครับ อันนี้มันเหมือนเกียร์กระต่ายเลยนะอุ้ยเดินไปได้พอดีหรือเปล่านะ น่าจะพอดีอยู่นะผม พอดีหรือเปล่าพอดีกับตัวรถเป๊ะเลยเหรอเนี่ยพอดีเป๊ะเลยว่ะทุกคน แต่ก็มีที่ให้ยืนนิดๆหน่อยๆนะครับ โอ้ฟางตรงนี้น่ามาอาดฟางทุกคนครับโอ้ยเดี๋ยวมึงเร็วเกินไปแล้วมันเร็วเกินว่ะทุกคน ขออภัยนะครับเดี๋ยวผมอนุญาตปรับนะมันเร็วเกินไป สัก125นี่แหละพอดีนะผมนะ พอดีมาก โอเค ช้าชิบหายเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โหยังไม่มา โอ้ตายแล้วเฮ้ยเฮียช้าช้าขึ้นมาทันทีเลยว่ะ มีป่าเปล่าเนี่ยคือถ้ามันเร็วเกินเราจะกะจังหวะไม่ถูกครับทุกคนครับ เฮ้ยเดี๋ยวมันจะโดน มีป่าเปล่าเนี่ย ไป <coughs> เดี๋ยวเกาะขึ้นแป๊บเดียวแหละนะไม่นานนะผม ไม่นานเกินรอนะครับ แคท320 Next Gen นะครับทุกคนครับตัวนี้ ต่อมาแล้ว เกาะขึ้นยังไงวะเนี่ย เกาะฝั่งไหนวะเนี่ยเกาะฝั่งนี้แล้วกันเนาะ เกาะไงวะเนี่ยเอาเดี๋ยวดันหนวดก็แล้วกันเนาะทุกคนนะ ดันหนวดมาก็แล้วกันเนาะ เฮ้ย โอ้ยไม่ได้วะไม่ได้ มันต้องหันตรงๆแบบนี้ โอ้ผมที่ยืนผมก็ไม่ดีซะด้วยดิ โอ้ งานยากเลยสิทุกคน ที่ยืนก็ไม่ดีหรือจะไปดันตูดเหรอวะ หรือจะลงไปข้างล่างไปดันตูดเหรอวะ แม่โอ้โหไม่ถึงอีกโอ้โห งานยากแล้วดิ โอ้ดูดิไอ้บุ้งกียังไม่ถึงรถเลยมันขยับแล้วนี่ อ้าวเฮียไว้บุ้งกีทะลุปากอีกผมว่าต้องดันนะทุกคน นะผมว่าต้องดันนะครับ โอ้ผมคิดว่าไม่น่าจะยากแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็ญาติเอารถไอ้นี้ลงไปก่อนแล้วก็รู้สึกว่าต้องมายืนฝั่งนี้แล้วก็ดันตูดเอานะครับ ลงมาก่อนลูกพี่ รู้สึกว่าต้องเอามาข้างหลังแล้วก็ดันตูดเอา ดันตูดเอานะครับทุกคนนะ ตรงนี้ก็เดินไปได้หรือเปล่าวะเนี่ย ที่จริงเรามีซูเปอร์ตัวรุ่น11อยู่ตรงนั้นอยู่นะครับทุกคน แต่ว่าผมไม่เอาครับจะเอาแคทครับทุกคน แล้วทางขึ้นโอ้โห ทางมึงก็แบบ ลุงแกก็ไม่ทำให้ดีๆเลยเนาะลุง โอ้ ขออนุญาตเหยียบข้าวนะครับผม ขออนุญาตเหยียบข้าวนะครับ เสียหายหรือเปล่าเนี่ยเสียหายด้วย ขออนุญาตเหยียบข้าวนะครับผมต้องเหยียบนะทุกคนเอ้ยแล้วทำไมรถเกี่ยวข้าวมึงไม่เกี่ยวออกวะเนี่ย ดันไปเลยแล้วกันนะผมนะ ผมก็มองไม่เห็นซะด้วยดิ ไปเลยไปเลยลูกพี่ไปเลย ไปเลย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  โอ้ขึ้นหรือเปล่าวะเนี่ย ต้องงัดตูดเหรอทุกคน ต้องงัดตูดว่ะ โอ้แล้วผมถ้านั่งอยู่ตรงนี้มองไม่เห็นเลยนะเนี่ย ต้องงัดตูดนะทุกคนนะต้องงัดตูดด้วยโอ้โหแล้วอุ้ม ข้าวเต็มอุ้มเลยว่ะ เอาขยับแล้วขยับแล้ว โอเค งัดตูดแล้วทุกคน งัดตูดแล้วมึงจะขึ้นมาเปล่าวะเนี่ย มึงจะขึ้นหรือไม่เนี่ย เฮ้ยทำไมมันไม่ขยับเลยอ่ะเฮ้ยนี่โอ้ยโอ้กระแทกทั้งปักเลย ขออนุญาตขึ้นไปนะครับผม ขออนุญาตขึ้นมานะครับผม คือ แมบ ไปเลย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 พี่ โอ้ลกชิบหายมันมองไม่เห็นเลยว่ะ โอ้ดูดิไม่ขยับเลยอ่ะทุกคน เฮ้ย เอาเกินไปลูกพี่ เกินไปนะบางทีอ่ะลูกพี่ ไม่ได้ว่ะทุกคนเดี๋ยวไปก่อหนวดดูนะครับเดี๋ยวลองไปก่อหนวดดูเปลี่ยนแผนดู ลองเปลี่ยนแผนไปก่อหนวดดูนะครับ ไม่ได้ว่ะไม่ขึ้นเลยครับทุกคนครับโอ้โห อะไรจะขนาดนั้นเนาะเนี่ยมึงขึ้นยากขนาดนั้นเลยวะเนี่ย ผมจะลองไปก่อหนวดดูครับเพราะว่าตอนนี้มันขยับแล้ว โอ้ตรงนี้มันก็ขึ้นยากมากเลย รถแล้วรถแมคโครยังขึ้นไม่ได้แล้วรถเกี่ยวยังขึ้นได้ไงวะเนี่ย งงๆอยู่เลยเนี่ย ขออนุญาตขับมองนี้เลยแล้วกันนะผม เพราะว่าเราเป็นคนขับแมคโครอยู่แล้วนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะลงมาข้างล่างแล้วมาก่อหนวดดูนะครับทุกคน ลองมาก่อหนวดดูนะครับ ช่วงนี้ก็ช่วงเย็นเลยแดดร้อนๆเลยเนี่ย มึงไปถอยยังไงมันตกวะเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย ใครขับรถเกี่ยววะเนี่ย มาผมนะมาลองดูดิ จะขึ้นหรือเปล่า ผมจะก่อหนวดดูนะทุกคน นะ เฮ้ยมาแล้ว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  ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวพี่ โอ้ยนี่มันติดเลยนะทุกคน มันต้องให้รถเดินช่วยหรือเปล่าวะเนี่ย มึงจะให้ใครขับเรา โอ้มันไม่มาเลยอ่ะ แย่จัดเลยอ่ะ แย่จัดเลยอ่ะทุกคน ถ้าไม่ได้ต้องเป็นโกเบนะที่จะมาเนี่ย <laughs> ถ้าแคทช่วยไม่ได้ต้องเป็นโกเบนะครับ เพราะว่าโกเบมันจะไม่ค่อยขยับนะทุกคน โอ้หนักกว่าเดิมโอ้โหหนักกว่าเดิมอีกไอ้เหี้ย หนักกว่าเดิมอีก จะโดนด่าหรือเปล่าเนี่ยหนักกว่าเดิมอีก หนักกว่าเดิมอีกนะเนี่ย ตายแล้ว ให้ตายเนี่ยหนักกว่าเดิมอีก เดี๋ยวไปบอกเท่าแก่แล้วคนนะหนักกว่าเดิมอีกนะเนี่ย โอ้อย่าไปหาบอกเท่าแก่นะครับแม่มันหนักกว่าเดิมอีกเนี่ย ไม่ไหวเลยเนี่ย โดนด่าแล้วเนี่ย ตักขึ้นเลยครับ เอาแล้วก็ไปขึ้นทำไมรถเกี่ยวกูจะขึ้นแมคโคร อ๋อเดี๋ยวติด อ๋อรอดมาได้ รอดมาไม่ได้อีกโอ้ยไปขึ้นทำไมรถเกี่ยวแล้วไปขึ้นแมคโครนี่ แม่โอ้โหอะไรวะ ผมจะก่อมาเลยครับพังช่างมันครับทุกคนครับจังหวะนี้เอารถไว้ก่อนนะครับ เอารถไว้ก่อนแล้วครับผม อุ้มเป็นลูกเลย <laughs> อุ้มเป็นลูกเลย โอ้โหเยอะหนักกว่าเดิมอีกนี่มาช่วยหรือมาซ้ำเติมครับผมโอ้โห มาช่วยหรือมาซ้ำเติมผมว่ามาซ้ำเติมมากกว่านั้นน่ะ ลูกพี่มึงขยับไปอีกลูกพี่ไอ้รถหกล้อเนี่ย ขยับไปอีก เฮ้ยหกล้อมึง เฮ้ยรถคันนี้มันไม่แรงเอาซะเลยนะเนี่ย จะว่าไปเนี่ย ขยับไปอีก ไปลงที่หกล้อแล้วครับตอนนี้ครับ <laughs> ผมไปลงที่หกล้อแล้วครับทุกคนครับตอนนี้ครับ เดี๋ยวรถไอ้นี้ขยับอีกก่อน เฮ้ย เมื่อกี้มันขึ้นตัวอ๋อมันขึ้นตัวให้ดำผมนึกว่า อย่าตกนะเว้ยอย่าตกคลองอีกนะเว้ย <laughs> ยุ่งเลยนะในรถลากตกนี่ โอ้สวยแล้วครับทุกคนครับ ผมว่าสวยแล้วครับ ผมว่าผมสวยแล้วผมโดนด่าแน่นอนแล้วหนักกว่าเดิมอีก เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเอาโกเบมานะครับทุกคน ถ้าไม่ได้นะ แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ได้มากกว่านะครับผม โอ้ดูดิ ไม่ได้ต้องเอาโกเบนะครับเพราะว่าโกเบมันจะช่วย โกเบมันจะไม่ขยับนะครับทุกคน โกเบมันจะแรงกว่าแคทอะในเกมอะ เจนเดี๋ยวมันตกอีก เฮ้ยไม่น่าจะขึ้นว่ะทุกคน <laughs> ผมว่าต้องไปรับโกเบมาเนี่ยยิบหน้าไม่น่าขึ้นครับ โอ้ยบ้าเอ้ย โอเคครับทุกคนครับไม่น่าขึ้นครับนะก็ อาจจะต้องใช้โกเบนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับผม แล้วอย่าตกนะเว้ยแท็กทางนี้ตกแล้ว ต้องเป็นคลิปหน้าแล้วทุกคนนะ ขออนุญาตจอดเรากันแล้วกันนะผม <laughs> ไม่แคทแม่งช่วยไม่ได้เลยว่ะโอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โหดูดิ เดี๋ยวไปจอดในนายก่อน โอ้แคทช่วยไม่ได้จริงๆเลยนะทุกคนนะ โอ้ไม่ไหวเลยว่ะ แคทช่วยไม่ได้ครับทุกคนครับสรุปนะครับ โอ้หนักกว่าเดิมอีกครับทุกคน <laughs> หนักกว่าเดิมอีกครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคนนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะผมแคทช่วยไม่ได้ครับหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับ โอ้โหเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวโกเบมาช่วยครับสวัสดีครับ